มาแล้วครับตัวเดียวอันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับมาวิเคราะห์กันที่การแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมมันปลายซีซั่นนัดที่ สามสิบหก นะครับในการแย่งโควต้าพื้นที่แชมเปี้ยนลีกสุดเดือดครับที่ไม่ได้มีแค่ศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันนะครับในคู่ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับทางเชลซีครับ ศึกชิง top five สุดเดือดนะครับคู่นี้เจอกันเองครับมีทีมที่จะต้องสะดุดแน่ครับเมื่อนิวคาสเซิลนั้นในบ้านพวกเขาโหดจริงนะครับชนะ ห้า นัดติดในลีกที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับสามเกมหลังยิงใส่คู่แข่งเกิน สาม ประตูทุกนัดนะครับเรียกได้ว่าตบไม่ไว้หน้าใครเลย Head to Head ในบ้านเองก็ข่มชัดครับชนะเชลซี เจ็ด จาก สิบเอ็ด นัดหลังที่นี่นะครับรวมถึงชนะรวด สอง ครั้งในยุคของเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็เคยอัดใส่เชลซีมาแล้ว สองศูนย์ ในบอลถ้วยปีนี้นะครับเชลซีเองกำลังฟอร์มขึ้นครับแล้วก็ได้เข้าชิงคอนเฟอเรนซ์อย่างสวยงามครับชนะมา ห้า นัดติดรวมทุกรายการเกมรุกเริ่มแย่ลงตัวแต่ว่าโปรแกรมหนักมาในช่วงท้ายครับเจอทั้งนิวคาสเซิลแมนยูแล้วก็ฟอเรสต์นะครับบุกขึ้นเหนือมาเกมนี้ถือว่าไม่ง่ายครับโดยเฉพาะกับทีมเจ้าบ้านที่กำลังเครื่องติดครับนิวคาสเซิลในเกมรุกเดือดนะครับแต่ว่าจุดแข็งที่แท้จริงก็คือพลังในบ้านครับเชลซีแม้ว่าฟอร์มดีแต่ยังขาดความแน่นอนเวลาเจอกับพวกทีมแกร่งนะครับเกมนี้น่าจะแลกกันสนุกครับแต่ว่าเจ้าบ้านเนี่ยมีแรงข่มอยู่หากคุมเกมแดนกลางได้มีสิทธิ์เบียดซิลสามแต้มในท้ายเกมได้ครับวันนี้เชื่อมั่นว่าทางฝั่งของนิวคาสเซิลเองจะเอาชนะที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ